ก็ไม่รู้ รู้อย่างเดียวว่าต้องต่อสู้ต่อไป ไม่ต้องตกใจเขาไม่ให้เป็นผู้แทนก็ไม่ต้องเป็น เขาไม่ให้เป็นอะไรก็ไม่ต้องเป็น แต่มึงไม่ให้กูเป็นมึงระวังไว้ก็แล้วกัน เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมันเป็นเอาอำนาจตุลาการคนเพียงหยิบมือเดียวมาสกัดกั้น อำนาจอธิปไตยหนึ่งคือนิติบัญญัติ ผมจึงขอฟ้องคณะราษฎรครับ คณะราษฎร คณะราษฎร ได้ยินไหม ท่านได้เสียสละชีวิตของพวกท่านความกล้าหาญของพวกท่านเมื่อแปดสิบปีที่ผ่านมาเดี๋ยวนี้ประชาธิปไตยยังไม่ไปถึงไหนเลยครับ ท่านปรีดีพนมยงค์อยู่ไหนครับ กลับมาหักคอไอ้บ้านสีเสาเลยครับ เรียกร้องพันเอกพระยาพหลพลพระยาหาเสนา กลับมาหักคออีเป้เลยครับ ผมไม่ได้พูดคำนี้มาปีกว่าสองปีแล้วกูขอพูดสักวันเถอะว่าวันนี้วะ พี่น้องที่เคารพ เราต้องรักกัน ผมมาที่นี่รถติดมหาศาลเลยครับ รถติดยังจะมีคนมาอีก วันนี้ก็ยังสว่างอย่าไม่ต้องหนี อยู่ตรงนี้นะ ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ต้องกิน อยู่นี่นะ ไม่ได้กินน้ำก็ขอคนอื่นกิน พอเราชุมนุมกันที่นี่หลายเดือน ชุมนุมไปชุมนุมมาจนอ้วน ไม่เห็นผอมสักคน เพราะคนเสื้อแดงรักกัน คนที่รักประชาธิปไตยมีจิตใจสูงส่ง จึงขอเตือนครับ เตือนพรรคการเมืองด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ ไปจัดปราศัยอยู่ในห้องเล็กๆเก็บเงินคนละเจ็ดร้อย ไม่มีปัญญาออกมาอยู่หน้าถนนแล้วครับ คุณสำนึกบ้างประชาธิปไตยคืออะไรนายชวนหลีกภัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คุณต้องเคารพเสียงข้างมากคุณต้องรู้จักเสียงข้างน้อย จนป่านนี้ยังไม่รู้ว่าหนึ่งร้อยหกสิบเก้าน้อยกว่าสองร้อยหกสิบห้าไอ้บ้า ปัญหาของประชาธิปไตยคือปัญหาเสียงข้างน้อย ไม่ใช่ปัญหาเสียงข้างมาก เสียงข้างน้อยลากเก้าอี้ เสียงข้างมากอย่าไปสนใจ เสียงข้างน้อยบีบคอเพื่อจับชีพจรไม่ต้องไปสนใจมัน แม้พรรคประชาธิปัตย์จะไม่แก้รัฐธรรมนูญก็ไม่ต้องสนใจมัน พวกนี้ไม่เอาอะไรสักอย่าง เอาอะไรก็เอาไม่ได้ อีกสักหน่อยพี่น้องจะรู้ว่านักการเมืองผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งมีเมียนอกสมรสมีเงินห้าร้อยยี่สิบล้านอีกสักหน่อยก็รู้ อีกสักหน่อยนักการเมืองผู้ยิ่งใหญ่ตำรวจเขาจะไปจับลูกชายที่บุกรุกที่สาธารณะอยู่แถวปากใต้มึงยิ่งใหญ่ลงไป ปากว่าตาขยิบ คำก็ด่าทักษิณสองคำก็ด่าทักษิณกูรักทักษิณมันหนักหัวมึงนะ นายกรัฐมนตรีมีมาหลายคน ผมไม่เห็นทำอะไรเลย หลายหลายคนไม่ได้มีความคิดริเริ่ม ทักษิณก็คิดริเริ่มยิ่งลักษณ์ก็คิดริเริ่มและผมจะทาทางนี้และมันหนักตรงไหนของมึง พี่น้องครับ คุณจะเชื่ออย่างไรเชื่อไปเถอะ ผมก็เชื่อทางทักษิณเชื่อเพื่อไทยเชื่อประชาธิปไตยคุณจะเชื่อศักดินาอำมาตย์คุณก็เชื่อไป แต่เวลาเลือกตั้งเสร็จคุณต้องให้เสียงข้างมากเขาบริหาร ไม่ใช่ว่าเสียงข้างมากบริหารเป็นรัฐบาลและคุณตั้งรัฐบาลเงารัฐบาลผีเปรต เราต้องมาพูดกันเฉพาะพรรคการเมืองก่อนอย่าเพิ่งไปพูดเรื่องทหาร เอานักการเมืองให้มันเข้าใจกันก่อน พรรคประชาธิปัตย์ต้องไปบอกลูกพรรค คุณอภิสิทธิ์นายอภิสิทธิ์ต้องไปเตือนรังสีมาดิ คนสุพรรณไม่เรียกรังสีมา คนสุพรรณว่ารังสีมา คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณต้องไปเตือนหมามาลงสิ นี่บ้านผมเรียกนะไม่ใช่ผมเรียก คุณต้องไปเตือนนายธานีเทือกสุบรรณอย่าไปจับชีพจรที่คอ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณต้องเตือนคุณสิอย่าไปเลียนเสียงของจ่าอภิประสิทธิ์ของผม พรรคประชาธิปัตย์ตีรวมทุกอย่างเปิดวิสามัญมันก็ค้าน เปิดสภามันก็ค้านปรองดองมันก็ค้านรัฐธรรมนูญก็ค้านค้านก็ช่างแม่มันต่อไปเนี่ย ผมต้องเคียนพรรคเพื่อไทยบ้างแล้วนะ พรรคเพื่อไทยไปกลัวอะไรกับพรรคประชาธิปัตย์ ไปกลัวอะไรกับพรรคประชาธิปัตย์ ชนะเขาแล้วไปกลัวเขาทำไม พี่น้องครับต้องใช้เสียงข้างมากให้เป็นประโยชน์ เสียงข้างมากเวลาไปหาเสียงเลือกผมสิครับเลือกดิฉันสิครับจะไปทำโน่นทำนี่ยังทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลย ผมในฐานะประชาชนต้องร้องทุกข์สสวิภูแถลงแล้ว เราต้องผลักดันเราต้องกล้า เราต้องใช้อำนาจประชาชน ถ้าสู้ไม่ไหวบอกเสื้อแดงเสื้อแดงจะลุมมันเอง นับภาษาอะไร กายพันธมานเล็กนิดหน่อยให้มันมาปิดสภาได้อย่างไร ใช้บริการเสื้อแดงขอนแก่นจังหวัดเดียวก็ลุยแล้ว อำนาจนอกสภาแน่นอนครับเราไม่ต้องการให้ตีกันแต่มันละเว้นไม่ได้มันก็จะเตะแม่มันกันต่อไป ไปกลัวมันทำไม นี่แหละครับคณะราษฎรครับลูกหลานกำลังบ่นครับ ลูกหลานกำลังบ่นว่าเมื่อปีสองสี่เจ็ดห้าประชาชนไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่สองห้าห้าห้าประชาชนรู้จักประชาธิปไตยหมด ทำอันนี้ก็กลัวนั้นว่าทำอันนี้ก็กลัวนั้นว่าแล้วจะเป็นรัฐบาลทำไมเนี่ยอย่านะอย่านะแล้วจะให้ทำอะไรอ่ะ มันต้องกล้าลุกเข้าไป ลุกไปข้างหน้า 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 พลังเรามีเราใช้ให้เป็นประโยชน์ไม่ใช่ไปใช้แบบจับฉลากเหมือนเขา ในฐานะประชาชนเลือกมาฟ้าถล่มดินทลาย แล้วจะให้ประชาชนทำอย่างไรอีก จะให้ประชาชนไปประชุมสภาเองใช่ไหม จะให้ประชาชนไปเป็นสสเองใช่ไหม จะให้ประชาชนเป็นรัฐบาลเองใช่ไหม อันนี้ไม่ได้ว่ากันนะครับ รีบทำงานซะ อย่างน้อยคุณปูเนี่ยเป็นไม่นานหรอกถ้าทำงานนะครับอภิสิทธิ์ฟังไว้คุณปูยิ่งลักษณ์อยู่ไม่นานอยู่แค่สิบหกปีเอง คุณอย่าฝันจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกอภิสิทธิ์ไม่มีทาง อดิศรมีอิสระแล้วจาตุรนต์ออกมาแล้วมึงกลัวกูหรือเปล่า พี่น้องที่เคารพผมเข้าใจจิตวิญญาณของพวกท่าน พวกท่านบอกว่าเอ๊ะก็เลือกมาแล้ว เลือกมาแล้วหลายครั้งชนะมาทุกครั้งทำไมไปไม่ได้ ไปไม่ได้ก็มนแม่ไม่ได้ต่อไปเนี่ย เข้าใจคำว่าหมดเลยครับ คือบุกเข้าไปเลย ขอฝากพี่น้องที่เคารพ เราต้องรักกันนะครับ ผมได้ยินว่าเสื้อแดง